ให้ช้างทุกเชือกค่ะได้ ถวายความเคารพด้วยการหมอบนะคะแล้วก็ชูงวงขึ้นนะคะเป็นสัญลักษณ์ว่าชาวช้างสุรินทร์นะคะได้ถวายความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวาระโอกาสพิเศษที่เป็นการร่วมใจของเรานะคะถวายความอาลัยค่ะช้างทุกเชือกได้หมอบแล้วก็ชูงวงขึ้นนะคะ และในสุดช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการบันทึกภาพไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ ค่ะลำดับนี้นะคะขออนุญาตสำหรับสื่อมวลชนที่ถ่ายภาพเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะจะขออนุญาตให้ท่านเปิดทางในการที่จะบันทึกภาพนะคะของท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะ ค่ะ เรียนเชิญท่านกำนันแดงนะคะค่ะเชิญค่ะ ค่ะขอช้างชูงวงนะคะพร้อมกันค่ะ สวยงามมากๆค่ะแล้วก็เป็นภาพประวัติศาสตร์อย่างแท้จริงนี่คือ ชาวช้างสุรินทร์ร่วมใจ ถวายอาลัยแม่ของแผ่นดินค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะน่าจะเก็บภาพช็อตนี้ได้นะคะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะชุดต่อไปจะขออนุญาตอันนี้เป็นหัวหน้าชุดหัวหน้าส่วนนะคะ